สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นประกาศเตรียมมีลูกคนที่สองหลังมีน้องยูจิน ต้องบอกว่าล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นั้นก็ประกาศเตรียมมีทายาทคนที่สองหลังมีน้องยูจิน คุ้มค่าความเจ็บปวด ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีเมื่อสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น คลอดทายาทน้องยูจิน ลูกสาวคนแรกแล้วจ้า โดยยิวฉัตรมงคล ในเวลาต่อมาเจนนี่ยิวฉัตรมงคล ก็ได้พาลูกสาวถ่ายแบบครอบครัวครั้งแรก โดยงานนี้เจนนี่ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ายูจิน Family ต้องบอกว่าล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นั้นก็ประกาศเตรียมมีทายาทคนที่สองหลังมีน้องยูจิน คุ้มค่าความเจ็บปวด โดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ได้กล่าวว่ายิ่งยูจินโตขึ้นก็อยากมีลูกอีกคน รู้สึกว่ามันคุ้มค่าความเจ็บปวด ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ให้มีทายาทอีกคนเลยจะได้เลี้ยงพร้อมๆกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ